ว่าจะไปกันว่าจะออกไป
สวัสดีครับพี่น้องปองกบพี่น้องปองปลายมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้กับบรรยากาศ ยามเช้าๆอยู่ในสำนักงานครับพี่น้อง แต่บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับอยู่ที่สำนักงาน โอ้ อากาศหนาวพี่น้องนะครับ ลมก็เย็นมาแล้วนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมคือสำนักงานนะครับอัปเดตสถานการณ์ ในสำนักงานให้พี่น้องเบิ่ง นะครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังนะครับพี่น้องครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับอยู่ในสำนักงาน นะครับ อยู่ที่สำนักงานเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศ วันนี้นะครับเนี่ย โอ้ รถบัสนะครับ ได้ยินข่าวว่าวันที่ยี่สิบสี่ ยามเช้า นะครับ ก็จะขนของ ขึ้นรถ ขนของขึ้นรถไป ตั้งเวทีวันที่ยี่สิบสี่ยามแลงนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆสำนักงานครับพี่น้อง อืม โอ้ โอ้พอวันโลก คนดินบ้าน นะครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ที่สำนักงานนะครับ บรรยากาศร่มเย็นดีนะครับ ทีมงานก็กลับบ้านกลับช่องกันเบิดนะครับเหลือแต่ผู้อยู่นะครับ อยู่ประมาณ ห้าหกคนในสำนักงานครับ ลมพัดวีวี มาแล้วนะครับ ลมหนาวพี่น้องเอ้ย นะครับ บรรยากาศรอบๆบริเวณสำนักงาน หมอลำเพชรลำเพลินไทยพี่น้องเบิ้งนะครับ อยู่ฝ่าเบียกันเด้อนะครับพี่น้องนะครับอดซาเบิ้ง นะครับ ซ้ำซาหอดออกงานพุ่นละนะครับจึงนี้ ไปไทยหน้างานในพี่น้องเบิ้ง นะครับ บรรยากาศ นี่ครับ เมื่อคืนก็ ผิงไฟพักกันผิงไฟนะครับฮอดเที่ยงคืนนะครับก็แยกย้าย นี่ครับ บรรยากาศในสำนักงาน พอวนคนดินนะครับคนดินใส่ทางเพิ่น นี่ครับพี่น้อง รถลงตัวได้มาใหญ่มาจอดนี่แหละครับพี่น้องเงียบเหงา เหงาอีหลีนะครับในสำนักงาน วันที่ยี่สิบห้าพ้อกันเด้อพี่น้องทาง ทางน้ำพองนะครับพี่น้องอยู่ประมาณอยู่ใกล้ๆกับมัน ทางเขาเขียนอุบลรัตน์ล่ะครับพี่น้องไปพ้อๆกันกับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ รอลุ้นกันในมื้อนั้นเด้อนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องกับบรรยากาศรอบๆบริเวณสำนักงานนะครับ แต่บรรยากาศที่พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ รอลุ้นนะครับพี่น้องแวะเวทีวันที่ยี่สิบห้าจะแล้วท่านบ่นะครับ จะผู้ใดจะมาตั้งซอยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเสี่ยอ๊อกจะ เกาะติดทุกสถานการณ์ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ว่าผู้ใดจะมาคิดช่วยเนี่ยนะครับ ทั้งเวทีทั้งนางร้านทั้งฉากนะครับพี่น้อง มารอลุ้นกันเด้อในวันที่ยี่สิบสี่ นะครับ วันที่ยี่สิบสี่ก็จะขนของ ขึ้นรถขึ้นล่านะครับออกเดินทาง เพราะว่าคนเฮามันยังบ่ทันได้หลาย นะครับก็จะขนของขึ้นรถขึ้นล่าไปก่อน นะครับ นี่ครับก็บรรยากาศในสำนักงาน โอ้ ปู่วัดโนลุง สาธุเด้อปู่ นะครับ ปู่ปกปักรักษา นะครับบริเวณสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน คุ้มครองลูกคุ้มครองเต้าลูกหลานเพชรลำเพลินทุกๆทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปู่เด้อปีใหม่ก็ ใกล้มาฮอดแล้วนะครับ โอ้ แมวสมอลงนอน กินฟิงไฟอยู่ร้อนนี่ โอ้บรรยากาศหนาวอีหลีมื้อคืน พอพนมครับพี่น้อง ครัวหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ นะพี่น้อง อยู่ แบบครอบครัวนะครับ มัน ปนปลาดุกบ่ นะครับ ถ่ายบริเวณให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง ในสำนักงาน เป็นบ้าน พ่ออ้วนนะครับ จังไรเพิ่นก็ให้รื้อนะครับพี่น้องโครงการใหม่ไว้ๆนี่แหละ นะครับ ก็จะให้รื้อออกนะครับ มาส่วนนี้ก็จะเป็นบ้าน อาจารย์นักดนตรีนะครับ อาจารย์นักดนตรีก็กลับบ้านกลับช่องนะครับกันเบิดแล้ว ครับ บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยอ๊อกก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อนะครับ ที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง ที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ เสี่ยอ๊อกก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทุกสถานการณ์นะครับพี่น้องอยู่ในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ